เอวเข่ง เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด เอวลันปัดลันปัดลันปัด เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง ดังปัดปัดปัด หยุด กว้างกว้าง มึงลอง กูเต้นได้เลย ไป เดี๋ยว ต่อย ยืนเรียงแถวหน้ากระดานกระเทย ทั้งหมดแถวตรง ไม่ตรงนะกูจะไล่ออกให้หมดเลย พ่อมึงอยู่ข้างหลังเหรอ เอา อาจารย์ไข่มารีวันนาคะ เอ้ยอาจารย์ไข่ตุ๊ด ลองเพลง แดนเซอร์ตัวเดียวแร่ แต่ในคุมกับกาตัวสองร้อยห้าสิบก็จะไหมคะ เออ นี่นายกวิสุทธธรรมเพชรนั้นเขาอุตส่าห์ หลับวงดนตรีมาหลอบซ่องลาวนะ ต้องทำให้ดีที่สุดเข้าใจเปล่า นุ่มาเดี๋ยวเราแม่ยกอ่านเต้า ครูมอดใจเว้น หลักเล็กวัดขาบเล็กมาเลยเรา เอาครูไข่เอวลัดปัดเดี๋ยวแต่แน่ๆบ่สู้ยืนแล่ปลอกๆกว่าตาเล่
เออ ลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เนี่ยดนตรีมันขึ้นแล้วฉันกะร้องแล้ว เออต่ำใจมึงแล้วไปตั้งต้นมาแต่ปาติ้ว ไม่ไปตั้งต้นมาแต่เซ่แยกบายปาดนู้เต้นมาแต่แต่นุ โอเคพร้อมแล้วไหมพร้อมแล้ว แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดอ้าวแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดังดังปัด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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดอ้าวแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่น อุ้ยตอนกูเต้นลองเบลอแกตายว่าเก็บกดไม่ได้ลองเออ มึงเปิดไม่ก่อน ตาย
โล พี่แดงปิดไม่น้องทำไมอ่ะ คนจากงูจากนั้นนะ
อืม
เอ้ย มาถูกรอบแล้ว และนี่แต้วหน้าไปนอนกันไม่เร็วค่ะ ก็ไม่ใช่ไหมเปิดด่านเซ็ตลบเลย
มัน
อืม แม่เอ้ย คนเยอะแยะแล้วก่อนก็มาเล่นแล้ว
มาเล่นแล้ว
พบกันใน
งานแข้งโนรา
งานแข่งโนรา
ถึง
อุ้ยได้แชมป์พระราชทานไปแล้วหนึ่งคน
อืมใครอะ
มโนราออด
หลักคณะ
เออมโนราออดนี่คนไม่ค่อยมี
ใส่
พอแกหลักคานอ ปีออด
หลักการหน้าไม่ใช่หลักการโน
เออ ปีออดน้องเศร้าครูแดงน้องเศร้าครูแดง ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวเดียวขอบกำนักลองอีกเยอะแยะ
ค่ะ ยิกเยอะแยะ
โอ้ตัวเดียวจะไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไปขึ้นมาเรา
ออก อีตูดก็จ้างกูมาลองเพลง
แล้วก็ลอยห้าสิบนี่แหละรอครูกี้เพลงเดี๋ยวเราครูแดงบอกว่าเอ้เธอเต้นที่ทำไมเดนเจอร์ให้ต้องลอยห้าสิบกับเธอห้าสิบบาทพอว่ะ
จอย ไว้ อ๋อเธอได้
คนกันเองเรื่องว่ะ
เธอได้มากว่าเผื่อนะสิบบาทหรอ
มา
เอาลูกสาวลงก่อนไปเป็นชุดก่อนลูกสาวไหวอยู่บ้านนี้ไว้คนเดียวพอ นะ เปลี่ยนชุดก่อน ให้ไปเปลี่ยนชุดก่อนแต่เดี๋ยวกระเทยแกวิน
ค่ะ เก๊ ก็ขอบคุณชุดสวยๆเพราะว่าที่ตายไม่นี่พออีแลนขึ้น
จากเจ้าป่า ครับ
จากเจ้าป่าพอแรกตึกจ่าป่าถึง
ฮ้อนเลย
อาตันเจ้าป่า
ขอบคุณชุดสวยๆจากเจ้าป้าเบ
เจ้าป่าเบิร์ด
ิร์ด
เมียวเมียว
ใกล้เมโลจากป้าเบิร์ดก็ไปตายในตั้งน้ำเสีย
ลุยกว่าพอได้ตายเรา
เออ เพราะว่า เดินแตกเรือลูกชิ้นตุกตุกลานเลยกินฟรีหมด
เต้
ค่ะ
ไปกินโลกชินกับฉันเอ้ยไปกินนุกก๋วยเตี๋ยวกับฉัน
ถึง
ไปรวบกับแม่ค่ะ
อ๋อ
แกว่าแกเป็นแม่ไอ้นั้นแม่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเก่าไม่กินค่ะแต่แม่ค่ะทำไปลวกเส้นเอง
อ๋อ
แม่ไว้แม่จันจ้ำไปในไร่ชูดไปกลัวแม่ค่ะลวกชินีตบตายเนี่ย
เออ แม่เว้ยตัวเด้อร้อยจริง
อืม
อ่านกาจาดปีนี้ก้องกินเยอะแยะเสื้อผ้าโต๊กโต๊ก
ของกินเยอะแยะตาแปรไข่ร้านมด
เออแม่เว้ยเศรษฐกิจไม่ดีพี่น้องเออแต่หวานเลย อ่านปัดลุงเราทำทุกเม็ดกาเท
ทำโต๊ะแมท
กาเทนายกเก็บไม่แพง
เก็บไม่แพงเท่าไร
โอ้นุ่มจีนไม่โล
นุ่มจีนร้านนั้นนุ่มจีน
นุ่ม นุ่มจีนกินร้อยทุกลานแล้วยี่สิบสามสิบ
เออ ยี่สิบสามสิบ
ราคาแต่ตองได้
แตะตองได้
แม่เอ้ยตัวเรื่องมึงเชื่อไหมกูไปกินนุ่มจีนหลานว่าโคงนู่นเจ้า
ถึง
ไอ้ร้อยแม่เอ้ยแกงหนำเคยพันนี่เลย
โอ้ร้อยใจ ร้านน้อยร้านนั้นแต่จะช่วยครูมดไปกินกัน
เออ แม่เอ้ยตัวเดียวปากกูมอดไปกินนะ
เออ
มายืมลูกปลาแต่กู
สอยอาใจต้องยึดไฟปลาไปเรา
อ๋อต้องใส่ปลาไปกินนุ่มจีน
ไอ้ยาฮ้อนแล้วลาว ปันนี่ก่อนกูกูเช็คก่อนว่าไปเต็มไหนฮ้อน
ไปกินนุ่มจีน เอ้ยไม่ใช่ลำโพงอันตู้เอ๋อีเปรเดอร์
อ๋อไม่รู้ ฮ้อนแต่มึงอันนั้น
เอ้ลำโพง
ต้องไปยืมโลกพลา
ต้องไปยืมลูกปลาฉันล่วงประตูเยี่ยมน้ำแต่ได้จืด
หลวงพ่อตรวจเยี่ยมน้ำแล้วยืมซอย
ไปตึงยืนนาลาน
ถึง
เดชาครูหม้อตายอ่าครูอ่าพอล่วงประตูเยี่ยมน้ำทะเลจืดเด้อ
เออถึง
ข้อไอ้นุ่มจีนนี่จืดลงจากนี้เหลือจุ่มไปในหม้อ จุ่มไปในหม้อแล้วเวียนซ้ำหน ขึ้นมาปุ๊บจากไรจามลอยเลยถ้ามึงไม่จุ่มล่วงพอตรวจ
ใช่
เข้มแตกเลือดไม่ได้ กูไปพบมาแล้ว
อ๋อหลวงปู่ทวดเยี่ยมน้ำทะเลจืดนี่แกเข้ม
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เฮีย
เออแหละนุ่มจีนซักซิดจริงนุ่มจีนไม่เข้มเลย
ไม่เข้มเลย
เออ
ปลอวัดไฟหลวงปู่ทวดลง
ถูกต้อง
เฮีย
แม่เอ้ยตั้งเบื่อต่อยคอเลยเกี่ยวกู
เฮ้ยอีแลนอีแลน
ซอย
ไม่รู้กูซ้อมเพื่อแม่การนุ่มจีนมาทุบเอา
เออ มาใจป่านนี้เก็บหลานนอนเลยมึงใครดีแม่เอ้ยเกือบเจ้าจ้อยแม่กาต้อยคอ
ถ้าวันก่อนวันก่อน
วันก่อนปลือเหล่า
ฉันว่าฉันนั้นอยากข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ฉันให้ครูมอดทำไม
ตึง
กูตื้อเนี่ยครูมอดว่าเตอตื้อดีๆจะบอกกูชี้ก้าคือหลดความจ้าต่างมอ
ตึง เอา
ไม่ปักแตกเลือด
แล้ว
ยิ้มเลยอีกลูกเก้
อันไม่จ่ายข้าวมันไก่แล้วครูมอดเออ
ไอ้ไร
ข้าวมดไก่
เงียบกริบ
เงียบกริบ เอ้ยจะว่าหรอมั้งนะกะ
ช่วยทำมาหากินได้คิดเอาไหมเอาไหม
เออ แล้วมึงไม่ตามกูอ่ะใส่เอ็นข้าวมดไก่
ช่วยอะ
เอาไหมกูตามไหม
เออเอานัดกันก่อนนัดกันก่อนแต่เดี๋ยวเต้นต้องหัวนะช่วยกันทำมาหากินคิด
กูว่าอ๋อ ตัวเดียวต้องอ้วนนะตามไปว่ากูจะไม่ได้เสียกันตัวเดียว
เออ
เอ๊ะ
ห่วงเราหน้าหน้าติดตี้ช่วยกันหัวยิดเล่นไม่ไก่โต๊ะ
มึงโลไม่ใจจากข้าวมดไก่บอกความนึกเป็นข้าวมดไก่
ใช่อะ
ปลอไก่ความมดแล้วมันก็เลยมดไก่
อ่าทำหน้าที่ได้ดีมา
เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าปันนีเอาปืนมายิงกันวะค่ะ แต่โอ้กันเล่นปันนีค่ะคนหน้าเวทีต้องมีความพร้อม ถ้าหากว่าคนบนเวทีเล่นร้อยตายพี่น้องเออตาคนหน้าเวทีนางเหียบกลิบ หลับรองคืนนั้นไม่ร้อยแน่นอนเดี๋ยวไม่ใช่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เอ้ยตบมือมาได้เดียวเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นัดกันก่อน
อ่า
เอาต้องเตรียมความพร้อมเมื่อเด็กอ่านโรงเรียนเลย
มัน
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
หัวใจหมด
เอ้ คนหน้าเวทคนปัดลุงเลือเจือ
ใจ ใจอะ
การุณ
ก็ไม่เรียกว่าข้าดุน
ใจ
ก็ว่าวานอนซ่อนไง
ว่านอนรอดง่าย
เอ อ
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังเป็นสุขปลดเปลืองทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งจะมัวเราวิ่งอะไรกันแล้วจงปรบมือพลัน
อีแลน
อากูมดอย่าเค้กว่าเผื่อนแล ไม่ได้
ครูมอสต่อเดี๋ยวใจตาครูมอสไม่ตบมือ
ตัวเดี๋ยวจะลงไปตบครูมอด
มัน
อะไรวะกูแดงวะ
เขา
อ๋อโอเค ได้กันนะนะ เออเปิดเนี่ยก็ได้ยินชาติแล้วไม่ต้องมาแอบกลางหูกู
จริงเหรอ
เอ้ดาราก็มาแล้วตัวเดียว
เบิ้ลปทุมราช
เบิ้ลปทุมราช
เฮ้ยพี่ว่าฉันชอบเหรอ
เอ้ เอ้ตัวเดียวกูให้ปีเบิ้ลทั้งสองเลยตัวเดียว
ใครใคร
ปีเบิ้ล
ใจกาติดกูก่อนนะขอที่ย้ายพี่เบิ้ลนั้น
อ๋อ กูให้ปี
แม่เว้ยแม่ติดเน็ตอีนี่
กูให้ปีเบิ้ลสองลอยตัวเดียว กามาตั้งไม้วงเลิกเร็วตัว
กูชอบตอบคุณ
กูให้สองลอยตัวเดียว
แม่ไม่แม่เรื่องอาชีพบาทมึงแล้วบาท
เออเรื่องอธิบาลกู
ได้เต่ากูปอก
ไม่ปลือวันนี้ไม่ปลือไม่มีปัญหาวันนี้
ไม่มือไม่มีปัญหา
เพราะกูมาหลอดบัตร
มาหลอด
มาหลอดบัตรโรงเรียน
หนังฟรี
บัตรฟรี
ไม่ค่ะไม่ค่ะแต่เดี๋ยวก้าวรับกูแก็บเบียร์กูว่าลงในน้องลงในลงในแหละกูแก็บเบียร์
อ๋อ เอ้อ้นก่อนตูเด้อ
ค่ะ
อ้นก่อนกูมาว่าผ้าคล้องมาเยอะ
ตึง
ใส่มันหกลอย
ใส่มาลง
พอข้าลบ
ตึง
กูแดงใจกาตัวซ่องลอย
แล้ววิ่งเรื่อยๆอ่ะ
เจ๊ลอยนึงติดหลอบเมตาได้ใจว่ากู อ่านนี้อ่านนี้
อันนี้
กูก็เลยมาหลอดบัตร
เพราะว่าได้
ได้สองร้อยห้าสิบ นะตัวเดียวที่เราเป็นมาแล้ว
สมพรปากกูแดงเออมันเอาสองร้อยห้าสิบต่อเดียว
อ๋อไม่ ไม่ ไม่พวกกูเรียนไม่จบตีกูไม่เอาอ่ะสองร้อยห้าสิบ
ที่นี่ปลาผู้เยา
ปากกูเยาผือผู้เยาปากกู
ปอติดกันลากผูกแล้วก็ว่าไม่พูดกูติดเป็นเพื่อนเดี๋ยวมันกินมุกอาตากันเลยละ
เออ ไอ้ยุดปักกันมั่งตัวเดียวปบศิลปิน
ผักวอลอลำ
นักร้องชื่อดัง
พี่เปิ้ลอาสยาม
พี่เบิ้ลอีเปลเหรอ
กับพี่เปิ้ลน่ะเนี่ย นี่เชออัน
พี่ พี่เบิ้ลปทุมราชอาสยาม
อืมมันออนทัวร์
เออ ออกอ่ะ
ออนทัวร์
กวนไม่ออกอีเปลเด้อ
อ่า
ปะนี่วะ เราตัวเดียวเราเล่นนักนึ่งพ้นงานเพลง
อีกหนึ่งผลงานเพลง
ตั้งตัวเดียวคว้าเล่พี่เบิ้ลกันเลย
ฟังเพลงพี่เบิ้ลเลย
เออเอาเพลงเว็บเว็บ
อ๋อพอว่าพี่เบิ้ลมาแต่
มาตีซาน
อีสาน เราต้องเล่นเอาใจพี่เบิ้ล
เราต้องเล่นเอาใจพี่เบิ้ลปทุมราชนี่อ่ะใครอยากฟังเพลงเว็บเว็บปรบมือที่ค่ะเอาเดนเซอร์ยิงเดนเซอร์ยิงแดนเซอร์ใจขึ้นมาเลยร่วมเลยร่วมเลย
อยากเล่นเลย
ร่วมเลย บอสแต่ละเก็บจุดพลางเก็บจุดพลางตัวเดียวจบเพลงนี้เล่นขึ้นรถเลยตัวเดียว
เออเล่นขึ้นรถ
เออ รับกันเลย ตัวเดียวไปแจกกาตัวโรงเรียนหนูแล้ว เวเจเว่นป่าบอลกันยามาม่า
เออโอเค
เออเอานักดนตรีตัวเดียวพร้อมนะไหม ตัวเดียวใกล้ตุดไม่ต้องเต้น
ใช่อะ
ช่วยกูลองกัน
โอ้กูกับบ้าตัวเองไม่รอดจู
ฮะด้วยนะ
เอากูพร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังคะ
เยี่ย
เอาปลดฟังบนงานเพลงนี้
ได้หัว
แวบแวบค่ะพี่น้องค่ะ ลองพิษก็อย่าว่ากันนะแกเลยว่า
เอาใจเอาใจปีเบิ้ลปทุมราชอาสยามเด้อ
เอาใจพี่เบิ้ลปทุมราชค่ะอย่าแบบไม่รู้เรื่องแต่ก่อนเอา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 เลยค่ะ เอาเลยเอาเลย เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก่อน แวบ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 สองฝ่าแวบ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 สองฝ่าแวบแวบ แวบแวบ ไป เฮ้ กันไปเจ็กกินเจ้าเจ้ากันว่าใจแค้นเฮาเฮากันแต่ผู้ว่าผู้บ้าผู้สักแต่เท่าแก่แม่บาย โยกใจมันเป็นปีสีสไตล์ผู้บ้าหลุดไม่อาจงมักมวนอีลี ไปผัดลุกบ้านเราบ้านแดงกระจางหมอลำงานบุญพอป้าต้องการปีไม่งานบวชงานบุญบ้านแดงกระจาง หมอลำตั้งแต่ว่าโตคำเห็นแต่ไฟส่องฟ้าเป็นตามวนเป็นตามาน ไปบ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ได้เวลารวมพลครับประจำมาเป็นอาหารผู้ใดออกมาเช็คอินอยากเจอที่ ออกมาเที่ยวงานก็ได้ฟังลูกฟังลำเต้นสถานอยู่ในเฟซบุ๊ก ดูเอาหายบ้านใดบ่มีงาน แม่สถานดังมาก็เป็นสูงลุกขึ้นมาหามองแจกไฟสั่งเลยจะเป็นตกฟ้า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  แนวมวย
นักร้องหน้าตาย
ชวนกันไปเที่ยวงาน ชวนกันมาเต้นอยู่นาน อีสานบ้านเฮาบ้านเด็กกะจางมาลำงานบุญพามาต้องงานปีใหม่งานบวชงานบุญบ้านได้กะจาง อายโอ้ ได้แต่ว่าโตคำเห็นแต่ไฟส่องฟ้าเป็นตามวนเป็นตามาน บ้านใดส่องควายแวบแวบบ้านใดส่องควายแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาแต่นานผู้ใดออกมาเช็คอินญาติเจ้าถิ่นออกมาเที่ยวงานบ่ได้ฟังลูกฟังลำสถานอยู่ในเฟซบุ๊ก ดู อาโดยหอบมันมาหยิบหัว เฮ้อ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  อีสานบ้านเฮาบ้านใดกันจางมาลำงานบุญป่าป่าต้องการปีใหม่งานบวชงานบุญบ้านใดกันจาง มาลำได้แต่ว่าโตคำเห็นแต่ไฟส่องฟ้าเป็นตามวนเป็นตามาน บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นนานผู้ใดออกมาเช็คอินญาติเจ้าที่ออกมาเที่ยวงานบ่ได้ฟังลูกฟังลำเก่งสถานอยู่ในเฟซบุ๊ก ดูเอาหายบ่มีงาน แม้สถานอยู่บ้านบ่เป็นสุขลุกขึ้นมาหามองแสงไฟส่องแล้วจะเป็นส่องฟ้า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  ชวน ชวนกันไปเที่ยวงาน ชวนกันมาเต้นอยู่นาน อีสานบ้านเฮาบ้านเด็กกะจางมาละวัดบุญมา มาลำเห็นแต่ว่าโตคำ โตคำเห็นแต่ไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตามัน เฮ้อเฮ้อ กูฮะพี่เพลเดอร์ แป๊บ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 ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นนาน ส่องฟ้า อ้าววันนี้พวกเราที่ลูกทุ่งโรงเรียนหารเทารังสีประชาสรรค์